เรามาดูกันที่ผู้บริหารตลาดศรีเมืองได้มีการจัดแถลงข่าวการชกมวยป้องกันแชมป์พาบ้ามวยสากลชกอุ่นเครื่องในศึกฟุกเทียนกรุ๊ปยงยุทธโปรโมชั่นสู่บัลลังก์โลก เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 12 เมษายน 2554 ที่อาคารแอโกรคอมเมิร์ซกรุ๊ปหรือตลาดศรีเมืองพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดประธานอำนวยการจัดการแข่งขันนายน้ำพินทรศรีสันพางอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดราชบุรีกรรมการผู้จัดการใหญ่ตลาดศรีเมืองเป็นประธานจัดการแข่งขันพร้อมด้วยนายวันชัยธีระสัตยกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนางสบานันท์เหล่าวนิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวโดยพร้อมเพรียง สำหรับการแข่งขันชกมวยป้องกันแชมป์พาบ้าครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2554 ที่เวทีมวยชั่วคราวตลาดกลางผักและผลไม้ราชบุรีหรือตลาดศรีเมืองช่อง7สีจะทำการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาการแข่งขันชกมวยครั้งนี้นอกจากจะเป็นการชกอุ่นเครื่องของนักมวยแล้วยังเป็นการส่งเสริมนักมวยซึ่งเป็นนักมวยไทยให้ก้าวสู่ระดับอินเตอร์โดยจะนำรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อมอบช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ด้วยสำหรับคู่มวยในรายการศึกเทียนกรุ๊ปยงยุทธโปรโมชั่นสู่บัลลังก์โลกครั้งนี้มีนักชกคู่เอกอย่าง ซัดดำ 3K แบตเตอรี่ซึ่งเป็นนักชกชาวไทยกับ ล็อตกาวิโอล่านักชกชาวฟิลิปปินส์นะคะป้องกันแชมป์พาบ้ารุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ส่วนปัจจัยยงยุทธยิมนะคะสุขเกษมยงยุทธยิมและวีระเดชมานพรุ่งโรจน์ชกป้องกันแชมป์อุ่นเครื่องกับนักชกชาวฟิลิปปินส์เช่นกันนอกจากนี้ยังมีคู่มวยไทยให้ชม4คู่ทั้งนี้จะเปิดให้แฟนมวยเข้าชมการแข่งขันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
นะคะในครั้งนี้จากการแข่งขันในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วยต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย
นภินทร เชสันพางนะครับ ที่เป็นประธานการจัดแถลงข่าววันนี้
กีฬาด้านต่างๆนะครับที่ท่านสามารถจะยื่นมือเข้าไปช่วยได้ ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับก็ขอขอบคุณ ท่านคณะในที่นี้ด้วยนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนของส่วนกลาง สื่อมวลชนของ ราชบุรี